สวัสดีครับพี่น้องอสสอสมที่เคารพรักทุกท่านครับพี่น้องครับ พี่น้องทราบไหมครับว่าผู้ที่ไม่สวมหน้ากากอนามัยนะครับมีโทษปรับตามพรบโรคติดต่อพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับ ปรับสูงสุดถึง สองหมื่น บาทเลยทีเดียวนะครับ เรามาฟังกันเลยนะครับว่า หกสิบ จังหวัดนะครับพื้นที่ที่มีบทลงโทษกรณีประชาชนไม่สวมหน้ากากอนามัย หน้ากากผ้าเมื่ออยู่นอกเคหสถานสถานที่สาธารณะนะครับว่ามีจังหวัดใดบ้างนะครับซึ่งข้อมูลนี้เป็นข้อมูลณวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบแปดนาฬิกานะครับภาคกลางและภาคตะวันออก หนึ่ง กาญจนบุรี สอง ปราจีนบุรี สาม เพชรบุรี สี่ สุพรรณบุรี ห้า พระนครศรีอยุธยา หก สมุทรสาคร เจ็ด ลพบุรี แปด สมุทรปราการ เก้า ประจวบคีรีขันธ์ สิบ ชลบุรี สิบเอ็ด สระบุรี สิบสอง ตราด สิบสาม นนทบุรี สิบสี่ นครปฐม สิบห้า จันทบุรี สิบหก กรุงเทพมหานคร สิบเจ็ด ปทุมธานี สิบแปด ฉะเชิงเทรา สิบเก้า อ่างทอง ยี่สิบ สระแก้ว ยี่สิบเอ็ด นครนายก ยี่สิบสอง สิงห์บุรี ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ หนึ่ง ยโสธร สอง หนองคาย สาม อุบลราชธานี สี่ ชัยภูมิ ห้า มหาสารคาม หก มุกดาหาร เจ็ด ศรีสะเกษ แปด สุรินทร์ เก้า อุดรธานี สิบ เลย สิบเอ็ด อำนาจเจริญ สิบสอง บุรีรัมย์ สิบสาม นครพนม สิบสี่ ขอนแก่น สิบห้า กาฬสินธุ์ สิบหก นครราชสีมา สิบเจ็ด บึงกาฬ สิบแปด หนองบัวลำพู ภาคเหนือ หนึ่ง สุโขทัย สอง ตาก สาม เพชรบูรณ์ สี่ อุตรดิตถ์ ห้า ลำพูน หก พิษณุโลก เจ็ด เชียงใหม่ ภาคใต้ หนึ่ง สุราษฎร์ธานี สอง ตรัง สาม นครศรีธรรมราช สี่ นราธิวาส ห้า ปัตตานี หก พังงา เจ็ด ภูเก็ต แปด ระนอง เก้า สตูล สิบ สงขลา สิบเอ็ด ยะลา สิบสอง กระบี่ และ สิบสาม พัทลุง นะครับ ซึ่ง หกสิบ จังหวัดนะครับ เป็นพื้นที่ที่มีบทลงโทษนะครับ กรณีประชาชนไม่สวมหน้ากากอนามัย หรือหน้ากากผ้าเมื่ออยู่นอกเคหสถาน สถานที่สาธารณะนะครับ ข้อมูลณวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบแปด นาฬิกานะครับ จากศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า กระทรวงมหาดไทยนะครับ ดังนั้นนะครับ จึงเป็นข้อมูลที่สำคัญนะครับ พี่น้องอสสอสมนะครับ พี่น้องครับ แล้วที่บ้านของพี่น้องอสสอสมนะครับ มีการใช้มาตรการที่จะปรับในกรณีที่ไม่สวมหน้ากากอนามัยหรือไม่อย่างไรครับ เขียนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามหมอชาติอยากเล่าด้วยนะครับ ท่านก็จะได้รับข่าวสารดีๆที่เกี่ยวข้องกับอสสอสมที่หมอชาติจะนำมาฝากในคลิปถัดไปนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับหมอชาติมีเรื่องดีๆมาฝากพี่น้องอสสอสมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ